ใจบุญนะครับ ใจที่เป็นบุญคือใจที่อาศัยอยู่ในโลก นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มีใจที่เป็นบุญเนี่ย ใจมันก็จะร้อนนะครับเขาเรียกใจบาป ใจบุญเป็นใจที่เย็นนะครับ ใจที่สงบ ใจที่ว่างนะครับ ใจที่เบา ฉะนั้นเราจึงต้องมีใจที่เป็นบุญนะครับ จึงจะอยู่ในโลกนี้ได้อย่างผาสุกนะครับ อยู่อย่างสงบเย็น อยู่อย่างผ่อนคลาย อยู่อย่างไม่กังวล เพราะว่าใจบุญคือใจที่ไม่มีบาปนะครับ ใจที่ละบาปแล้ว ใจที่ชำระบาปแล้วเหลือแต่บุญ ใจบุญเอาไว้ใช้ในการดำเนินชีวิตนะ จะคิดพูดทำการใดก็คิดให้เป็นบุญ พูดให้เป็นบุญ ทำให้เป็นบุญ จะดูก็ดูให้เป็นบุญ ฟังดมกลิ่นสัมผัสให้เป็นบุญ เพราะว่าเมื่อใจเป็นบุญแล้ว เราใช้ชีวิตง่ายขึ้นนะครับ สะดวกสบายขึ้น เพราะว่า คนที่มีใจเป็นบุญเนี่ยมันจะไม่หมดบุญนะครับ เพราะว่าเข้าถึงตาใจ ตาใจเหมือนคนที่เข้าถึงตาน้ำนะครับ น้ำก็ตักเท่าไหร่ก็ไม่พร่อง ไม่เหมือน เราตักใน โอ่งในบ่อนะครับ ซึ่งมันหมดได้ ถ้าเป็นตาน้ำเนี่ยน้ำมันผุดขึ้นตลอด การที่เราเข้าถึงตาใจนะครับ ใจที่เป็นบุญ มันก็จะเกิดบุญตลอดเวลานะครับ ใจที่เป็นบุญคือใจที่ว่าง ใจที่สงบ ใจที่เย็น ใจที่สบายนะครับ ใจที่สำรวม ฉะนั้นให้เรา อยู่ด้วยบุญนะครับ หรือว่าต้องตายไปก็ตายด้วยบุญ เพราะว่า บุญนั้นเป็นเครื่องอยู่ของใจนะครับ ใจที่มีบุญเป็นใจที่สบายนะครับ ใจที่สบาย ใจที่ สว่างนะครับ ใจที่บริสุทธิ์ ฉะนั้น ใจเป็นบุญ นะครับ ใจเป็นบุญ เมื่อใจบุญแล้วก็จะเป็นใจเศรษฐี นะครับ ที่เรียกว่าเศรษฐีใจบุญ คนเราถ้าเป็นเศรษฐีแต่ถ้าใจไม่เป็นบุญมันก็ไม่มีประโยชน์สำหรับตัวเองและผู้อื่น ฉะนั้นการที่เรามีใจบุญเป็นพื้นฐานนะครับ เดี๋ยวความเป็นเศรษฐีก็ตามมา ความเป็นผู้มีทรัพย์ทั้งอริยทรัพย์และทรัพย์สมบัติในโลกนะครับ ก็เผื่อแผ่แบ่งปันแก่ตัวเราเองครอบครัวสังคมนะครับ ฉะนั้น การที่เราใจเป็นบุญไว้ก่อนเป็นพื้นฐานนะครับ เวลาเรามีทรัพย์ ไม่ว่าศรัทธาปัญญาความเพียรสติสมาธิ เราก็แบ่งปันผู้อื่นได้นะครับ ปัญญาต่างๆ หรือว่าเรามีทรัพย์วัตถุเงินทองเข้าของก็แบ่งปันได้ เพราะไม่มีความตระหนี่ เพราะคนที่ใจเป็นบุญนั้นไม่มีความตระหนี่ มีแต่การเสียสละ สละวัตถุภายนอก สละกิเลสในใจ นะครับ ใจก็จะเป็นผู้มีบุญหลงเหลืออยู่ ใช้ชีวิตอย่างผู้มีบุญนะครับ ก็คือใจ เพราะถ้าใจไม่เป็นบุญแล้ว ใจจะไปเกิดไปอยู่ ชาตินี้หรือชาติหน้าที่ไหนกับใคร ก็เร่าร้อนนะครับ ก็เป็นทุกข์ เพราะผลของ ใจที่ไม่เป็นบุญนั้นมัน นำความเดือดร้อนนะครับ มีความเสื่อม นะครับ เสื่อมลาภเสื่อมยศเสื่อมสาขาชื่อเสียงและบริวาร เช่นการที่มีใจเป็นบุญนะครับ จะมีแต่ความเจริญด้วยลาภยศสรรเสริญสุข เจริญด้วยผลผลของความดี เพราะว่าคนที่อยู่ในโลกนี้ ถ้าขาดบุญ นะครับ ก็จะลำบากนะครับ ลำบากใจก่อนแรกเลย เพราะใจมันเดือดร้อนนะครับ ก็จะลำบากที่อยู่ที่อาศัยที่อยู่ที่กิน เครื่องนุ่งห่มอาหารยารักษาโรค เงินทองเข้าของ ฉะนั้นการที่เรา มีใจเป็นบุญนะครับ ทุกอย่างปัจจัยสี่ปัจจัยห้าก็เพียบพร้อม ฉะนั้นแต่ถ้าเรามีปัจจัยสี่ปัจจัยห้าพร้อมแต่ใจเป็นบาปก็ต้องทุกข์นะครับ ทุกข์ เพราะเวลาใจมันร้อนแล้วมันเผา ไม่ว่าเราจะกินจะใช้จะอาศัยวัตถุปัจจัยเงินทองเข้าของ ลาภยศตำแหน่งหน้าที่การงานก็จะเป็นไปเพื่อความเดือดร้อนนะครับ วุ่นวายฟุ้งซ่านไม่สงบ นะครับ ไม่เย็น ฉะนั้นทุกอย่างสำคัญที่ใจก็คือใจที่เป็นบุญ ฉะนั้นเมื่อใจเป็นบุญถึงจะขาดแคลน อะไรอยู่ก็ตามนะครับ ก็ยังมีความสุขสงบเย็น ยังมีความผ่อนคลาย มีความปลอดโปร่ง เพราะว่าไม่มีกิเลสนะครับ ไม่มีเรื่องของความเป็นโทษเป็นทุกข์ที่เกิดจากกฎหมายระเบียบกติกามารยาทในสังคม หรือว่าธรรมวินัย หรือว่ากฎของกรรม ของอนิจจังทุกขังอนัตตามาเบียดเบียน เพราะว่าผู้ที่ใจเป็นบุญแล้วถึงจะเกิดความเปลี่ยนแปลงในชีวิต ในธรรมชาติธาตุขันธ์ก็ยังปล่อยวางได้นะครับ ยังมีความสุข ยังสงบ ยังเฉยยังเย็นอยู่ได้ ยังปกติสุข เพราะว่ามองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นธรรมดา เพราะว่าผู้มีบุญย่อมมีสติปัญญาที่จะปล่อยวาง ไม่กังวลไม่ยึดถือนะครับ ไม่ทุกข์กับสังขาร ไม่ทุกข์กับกายกับเวทนากับจิตกับธรรม ไม่ทุกข์กับโลกธรรม เพราะว่ามีสติปัญญา พิจารณารู้เข้าใจเห็นแจ้งชัดในเรื่องโลกธรรมที่มีความเปลี่ยนแปลงความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์เป็นอนัตตา หรือว่าเรื่องทางธรรมทางธาตุทางขันธ์ทางอายตนะ ที่มีสภาพที่ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา นะก็ปล่อยวาง ไม่กังวลไม่ยึดถือ สลัดสละทิ้ง ละความเพลินพอใจอยากให้ใน กายธาตุเวทนาธาตุจิตธาตุธรรมธาตุได้นะครับ ก็หลุดพ้นเป็นอิสระจากความทุกข์ทั้งปวง ฉะนั้นการที่ใจ นะครับ ใจเป็นบุญ นะครับ ใจบุญใจกุศล ใจดีใจสบายนะครับ จึงเอื้ออำนวยประโยชน์สุขทรัพย์นิพพานให้กับตัวเราเองและผู้อื่นได้ ฉะนั้นการที่เรา มีประโยชน์มีความสุขมีทรัพย์ก็อาศัยว่าใจมีบุญ ฉะนั้นใจสำคัญมากนะครับการที่เราจะมีใจเป็นบุญได้ใจต้องว่าง ใจต้องวางนะครับใจต้องไม่รักโลภโกรธหลงใจไม่ต้อง ปรุงแต่ง นะครับใจไม่มีกรรมใจไม่มีกิเลส ใจไม่มีความคิดคำพูดทำใจเงียบ ใจสงัด ใจวิเวก นะครับใจที่ไม่ทุกข์ไม่สุขไม่ยินดียินร้าย นะครับเป็นใจที่ว่างจากกรรมกิเลสบาปใจที่หลุดพ้นที่เป็นอิสระ ฉะนั้นใจที่บริสุทธิ์ เราจึงจำเป็นต้องมีใจที่เป็น บุญนะครับใจที่เป็นบุญไม่มีนิวรณ์ไม่มีทุจริตนะครับมีความละอายเกรงกลัวต่อบาปมีสติสัมปชัญญะเป็นใจที่ไม่ประมาท ฉะนั้นใจ สำคัญมากนะครับให้เรา ใจเป็นบุญไว้นะครับเมื่อใจเป็นบุญแล้วจะอยู่เฉยๆก็บุญก็งอกงาม งอกเงยหรือว่าบุญก็แผ่ บารมีไป นะครับหรือว่าจะคิดพูดตามจะดูฟังดมกลิ่นสัมผัสจะเกี่ยวพันกับ ทางโลกหรือทางธรรมนะบุญก็ช่วยได้ ฉะนั้น ใจบุญนะครับใจบุญเหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะผู้มีใจที่เป็นบุญและผ่องใส ร่าเริงเบิกบาน นะไม่หวั่นไหวกับโลกไม่ทุกข์กับธรรมไม่เดือดร้อนกับตัวเองกับผู้อื่น นะไม่ฟุ้งซ่าน เพราะว่าผู้มีบุญแล้วจิตไม่วิปลาสนะครับสติไม่ฟั่นเฟือนจิตใจไม่เร่าร้อนอารมณ์ไม่เสียความรู้สึก นะไม่เสียความรู้สึก ฉะนั้นการที่ใจบุญ ใจบุญใจกุศลใจดีนะใจมีความสุข มีทรัพย์มีประโยชน์และก็มีนิพพานนะครับ ใจบุญนะครับช่วยให้เราอยู่กับโลกอยู่กับสังคมอยู่กับตัวเองอยู่ได้นะครับอยู่เป็นอยู่เย็นอยู่มีความสุขสงบดี อยู่อย่างผ่อนคลายอยู่อย่างไม่เหงาไม่เซ็งไม่เบื่อ เพราะว่าใจมีบุญนะครับจะอยู่ก็ใจมีบุญจะตายก็ใจมีบุญผู้ที่ใจมีบุญแล้ว อยู่ก็อยู่อย่างผาสุกตายก็ตายอย่างผาสุก ฉะนั้นก็เลยใจบุญไว้ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยใน วัฏจักรนะครับในการเวียนว่ายตายเกิดหรือว่าเมื่อเป็นชาติสุดท้าย ภพสุดท้ายแล้วก็ ทำให้ไม่ลำบากนะครับเป็นการแบ่งบุญแบ่งเบา ภาระพระศาสนา ก็ใช้บุญในการเรียนธรรมสอนธรรมสวดธรรมสร้างธรรมเผยแพร่ปฏิบัติธรรม หรือว่าแม้กระทั่งอยู่กับโลกอย่างอาศัยโลกหรือว่าโลกอาศัยธรรมอาศัยก็ใช้บุญเป็นเครื่องอาศัยเป็นเครื่องแบ่งปัน นะช่วยเหลือแบ่งเบาภาระ ของสรรพสัตว์ ฉะนั้นเราก็เลย ใจบุญเมื่อใจบุญแล้วมันหลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขใช้ชีวิตไม่ติดขัดนะครับใช้ชีวิตราบรื่นใช้ชีวิตเรียบร้อย ใช้ชีวิตสะอาดสว่างสงบและบริสุทธิ์ใช้ชีวิตอย่างไม่มีความประมาทไม่มีความเสื่อมโทษทุกข์ใช้ชีวิตอย่าง มีความเยือกเย็นมีความสุขสงบสบาย ฉะนั้นใจบุญไว้ก่อนนะปลอดภัยที่สุด เพราะว่าสังสารวัฏนี้ถ้าเราอยู่กับสรรพสัตว์เนี่ยมันมีคนใจบาปอยู่ การที่ใจบุญเราสามารถชำระบาปนั้นได้ แต่ถ้าเราบาปไปด้วยกันก็ชำระไม่ออก หรือว่าถ้าเราเจอคนมีบุญด้วยกันนะคนใจมีบุญก็จะช่วยกันส่งเสริมนะครับ เพิ่มบุญ ดังนั้นการที่เรา ละบาปนะ ใจเป็นบุญ นะก็คือใจที่ว่างสงบเย็น ฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลายใจบุญ นะครับ ต่อไปเป็นเศรษฐีก็เศรษฐีใจบุญ เป็นคนก็คนใจบุญนะครับ เป็นมนุษย์เทวดาก็ใจบุญ ไม่ว่าเป็นอะไรถ้ามีใจบุญแล้วดีหมดนะแต่ถ้าใจบาปแล้วไม่ดีสักอย่างเลย ฉะนั้นให้เราใจบุญนะจะเป็นอะไรเพศไหนวัยไหน ก็ได้หมด นะครับ ให้ใจบุญไว้ก่อนด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ